ก่อนจะไปก็เตรียมเสื้อเตรียมหมวก ไปละค่ะ ไป เดี๋ยวไปปลูกแตงกันเนาะค่ะ อู้สิพาแวะเบิ่งบักทันหน่วยใหญ่ๆนี่ค่ะ นี่ต้นนี่ เบิ่งค่ะ นี่ แต่บ่ได้ฉีดสารมาฆ่าแมลงบ่ได้ฉีดหยังเลยนะคะนี่ เพราะเวลาเก็บกินก็อาจจะมีหนอน อยู่ข้างในแหน่จักครึ่งหน่วยจั่งซี้นะคะ กินไปครึ่งหน่วย นี่ค่ะต้นนี้ นี่ต้นนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ใกล้ๆเถียงเรานี่ค่ะ แล้วมีอีกต้นหนึ่ง นี่ อุ้ยหน่วยนี่หน่วยใหญ่ นี่ค่ะ ต้นนี้จะดก แต่ว่ามันหน่วยใหญ่แรง รสชาติมันป้าว่ามัน หรือมันสิเป็นที่เรา บ่ได้ใส่สารบำรุงบ่หรืออิหยัง ปลูกไว้เฉยเฉยนี่ค่ะ อืม บ่ได้ฉีดยาฉีดอิหยังมัน มีหนอนเจาะแหน่ ต้นนี้ อู้ยนี่หน่วยบักใหญ่เลย สุกแล้วลองเก็บเลยนี่ อืม นี่ค่ะ เบิ่ง เบิ่งกิ่งนี่ โอ้ ก็พอได้กินอยู่ค่ะ ดกอยู่ค่ะต้นนี่ นี่ อยู่สวนป้าก็จะมีประมาณนี้ล่ะเนาะ ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นขมิ้นนะคะนี่ ลงจากเถียงมาก็จะมีแนวกินเลยเนาะ อันนี้เป็นต้น หมากเตี้ย หมากเตี้ยที่ป้าลงไว้ อืม ป้าจะเอาลงมาลงเพิ่มอยู่เนาะ วางนี่ก่อนอ่ะ ป้าจะพาเบิ่งต้นบักนาว นี่นะคะ ใบเริ่มร่วง แต่ว่าก็จะติดอยู่เด้นี่ อันนี้ป้าบ่ได้ชำนะคะ ป้าบ่มีเวลา บ่มีเวลาชำปักชำต่อกิ่งตอนมันป้าตัดลงเลย ตัดกิ่งแล้วลงเลย มื้อ ลอยกระทงอะค่ะ ที่ว่าป้าเฮ็ดตอนคืนบ่ได้นี่ค่ะ เอาลงเลย เอาลงหลุมเลย บ่ บ่ บ่ได้ปักชำ ยังเหลืออยู่ในต้นอีกหลายกิ่งนะคะ ว่าสิชำมื้อนี้สิทันบ่ คือสิบ่ได้ชำเอาลงเลยคือเก่า นี่ค่ะ ต้นนี้ใบร่วงเหมือนแต่ แต่ยอด ใบใหม่ก็เริ่มแตกนะคะนี่ นี่ นี่ค่ะ มันอาจจะ อาจจะใบร่วงแน่เพราะว่าป้าบ่ได้ปักชำป้าตัดออกจากต้นป้าก็ลง ลงดินเลยค่ะนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ว่ามันจะติดบ่ แต่ว่าต้น เนี่ย ป้าจะให้เบิ่งต้นนี่ ที่ เนี่ย ต้นใหญ่นี่ ป้าก็บ่ได้ชำใส่ บ่ได้ บ่ได้ตัดกิ่งตอนชำใส่ถุงเด้ค่ะ เนี่ย ตัดกิ่งลงปักดินเลยคือกันค่ะเนี่ย ก็ได้เก็บอยู่ค่ะนี่ ใหญ่ล่ะ นี่เนาะ อีกต้นหนึ่ง นะคะ มีแต่ตัดกิ่งลงดินเลยนะคะบ่ได้ชำใส่ถุงก่อนเหมือนปกตินะคะนี่ โซนนี้ป้าจะกำลังจะแต่งสวนใหม่ จะแต่งสวนใหม่คือจะ คิดว่าป้าคิดว่าป้าจะลงบักนาวให้เบิด ในสวนนี้ นะคะจะตัดต้นเนี่ยบักเขียบตัดทิ่ม ป้าเริ่มตัดออกแล้วค่ะเพราะว่ามัน อาจจะเป็นที่ดินหรือว่าเป็นที่ คันเราปลูกอยู่บ้านมันก็ มันก็มีปัญหาเด้ค่ะบักเขียบนี่แต่ว่าปลูกอยู่นี่มันเหมือนพอออกลูกออกหยังมามันบ่ค่อยได้ผลปานใดป้าเลยจะตัดทิ่มป้าจะลงบักนาวให้หมดเลยค่ะนี่ อันนี้ป้าก็มาสับหญ้าตอนกลางคืนนะคะนี่ นี่ อันนี้ อันนี้ก็ฝรั่ง กินบ่ทันค่ะนี่บ่ได้ห่อ เน่าถิ่มเบิดนี่สวนใต้คือกันบ่ได้เฮ็ดเอาบ่ได้เฮ็ด บ่ได้บ่ได้มาเบิ่งบ่ได้มาดูแลปลูกถิ่มไว้เฉยๆคืออยากกินก็มาเก็บกินลูกอยากกินลูกก็มาเก็บจั่งซี้นะคะ แต่บ่ได้ห่อบ่ได้หยังนี่ปลูกทิ้งไว้จั่งซี้บ่ได้ดูแลหยังมันมากมายมันก็ใหญ่ของมันเอง อืม ส่วนนี้กล้วยป้ามันเป็นโรคป้าเอาไว้เพื่อบำรุงดินซื่อๆเดี๋ยวก็จะตัด ตัดออกเนี่ยค่ะ ต้นบักนาวพวกนี้ป้าบ่ได้ บ่ได้ชำลงถุงก่อนนะคะตัดกิ่งปลูกเลยนี่ค่ะก็ติดอยู่ เพราะว่าด้วยความว่าเราเฮ็ดงานบ่มีเวลาเนาะค่ะลุงเพิ่นก็เฮ็ดเวียกของเพิ่นไปตามเรื่องของเพิ่นเพิ่นก็บ่ค่อยได้สนใจเอานำเรา โอ้สีดาหน่วยเบ้อเร่อเลยเนี่ย จ้ะ นั่นก็ต้นบักม่วง ใกล้จะออกดอกแล้วเนาะอันนี้โซนนี้นี่ป้าจะเอาหญ้าออกแล้วตัดต้น เนี่ย ป้าจะตัดต้นบักเขียบนี่ออก แต่ว่าก็ยังเสียดายก็ว่าสิตัดเอาเอาเงาออกเลยก็ยังเสียดายอยู่ป้าก็เลยว่าจะตัดเหลือเพื่อมันแตกขึ้นเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ป้ามาเฮ็ดตอนกลางคืนนะคะนี่ โอ้ มื้อนี้ยังบ่ทันได้หดเลยนะคะนี่นี่ นี่อันนี้ก็ปลูกใหม่เดี๋ยวต้องเอาน้ำมาหดไว้บ่ซั้นบ่ได้เพราะว่ามัน มันมันบ่ได้ซ้ำใส่มันบ่ได้เอาออกจากถุงลงมาปลูกเนาะค่ะมันตัดกิ่งปลูกเลยเราก็ต้อง หดน้ำเช้าแลงไว้ก่อนเพื่อให้เพิ่นติด ออกรากก่อนเนาะ เราค่อยว่ากันอีกเทื่อนี่ค่ะ อันนี้มันก็จะร่วงเพราะมันมาจากต้น นี่ ป้าจะเก็บออก ให้เพิ่นติดให้เพิ่นแตก แตกแขนงใหม่นะคะแตกใบใหม่ แต่เดี๋ยวมันก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะนี่ อันนี้ป้าก็เพิ่งซ้ำมือลอยกระทงอ่ะเออเพิ่งปักลงมือลอยกระทงอ่ะนะคะนี่ นี่ปักลงดินเลย โซนนั่นก็จะเป็นพริก ต้นยางนาของป้าก็ใหญ่แล้วนะคะต้นยางนานั่นก็ลงเชื้อเห็ดไปแล้ว เดี๋ยวว่างๆป้าจะไปถ่ายให้เบิ่ง ค่ะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น ใบกะเพรา ใบกะเพราของป้าในต้นนี้นี่อยู่มาได้หลายปีแล้วนะคะนี่ เด็ดไว้เรื่อยๆมันก็แตกเรื่อยๆแต่ป้า แต่ก่อนมันปลูกหลายต้นแต่เดี๋ยวนี้มันเหลืออยู่แค่นี้ก็พอได้กิน ก็คือมีในสวนนี่ ประเภทผักป้าก็บ่ค่อยได้ซื้อเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ก็ต้นหนึ่งป้าเพิ่งเด็ด เดี๋ยวป้าจะมาเด็ดต้นนี้ใหม่นี่ต้นนี้ป้าเพิ่งเด็ดออกเพิ่ง บ่ได้ตัดป้าก็หักเลยจังซี่นะคะมันก็เพิ่งจะแตกแหนงใหม่ออกมานี่ ถ้าเฮาหักกิ่งมันมันก็จะแตกใหม่ หักออกให้เพิ่นแตกแหนงใหม่ถ้าเพิ่น แก่แล้วเพิ่นจะบ่หวายเนี่ยค่ะ แตกแหนงใหม่เพิ่นก็จะงามขึ้น ก็อยู่ตามธรรมชาตินะคะนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นบ่ได้มีอิหยังก็คือ เพิ่นก็ใหญ่ของเพิ่นเองเฮาก็เก็บกินไปเรื่อยจังซี่ล่ะค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนหนึ่งเดี๋ยวป้าจะไปมื้อนี้เดี๋ยวจะไปปลูกแตงเดี๋ยวจะเอาลงอีกคลิปหนึ่งให้เบิ่งนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ